สวัสดีค่ะทุกคนก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PangPon JS นะคะ แล้วคลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับคลิป Q&A ถามตอบทุกเรื่อง ก็ฉลอง 10,000 ซับของเรานะคะทุกคนบวกกับวันนี้นะคะ เราก็จะพามาแบบ vlog เล็กๆน้อยๆด้วยนะ แบบมาเที่ยวคาเฟ่นะคะ แถวบ้านปอนเองสำหรับสถานที่ที่เราพามาเที่ยวกันในวันนี้นะคะ ก็คือ Ocean Bar นะคะ ก็เป็นบาร์เปิดใหม่นะคะ ในอำเภอปากช่อง ถ้าเกิดใครมาเที่ยวเขาใหญ่เนี่ยก็แวะมาเที่ยวกันได้นะ เขาก็จะตกแต่งนะคะ เหมือนอยู่ริมทะเลเลยทุกคน มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย เหมือนเราได้มาเที่ยวทะเลจริง ๆ เลย แล้วก็ด้านหลังร้านนะคะ เขาก็จะเป็นลำธารนะคะ กับภูเขาเรียกได้ว่าบรรยากาศดีมากๆ เหมาะกับมานั่งชิลสุดๆ ก็จากโพสต์นะคะที่เราได้ลงโพสต์ไปใน community ของช่องเราเนาะก็แบบให้ทุกคนได้ถามคำถามกันเข้ามานะคะเราก็จะแบบพยายามตอบแล้วก็แบบให้คำปรึกษานะคะ กับทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนาะแล้วเราก็บอกว่าจะคัดเลือกคำถามนะคะ มาทำเป็นคลิป Q&A เนาะซึ่งส่วนใหญ่อะคำถามแบบส่วนใหญ่นะคะ ทุกคำถามที่ถามมาคือส่วนใหญ่ปอนก็ได้ตอบไปในคอมเมนต์หมดแล้วเนาะวันนี้เราก็เลยแบบได้คัดเลือกมา 15 คำถามนะคะ ในการทำคลิป Q&A คลิปนี้นั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ support ปอนมานะคะ จนถึง 10,000 Subscribe นะคะ ก็อยู่กับปอนไปนานๆนะคะ ทุกคน โอเคเพื่อไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มกันจากข้อแรกเลยครับผมเกิดจังหวัดอะไร แล้วก็เป็นคนที่ไหน ก็ปอนนะคะ เป็นคนโคราชนะคะ เกิดที่จังหวัดนครราชสีมาตั้งแต่เกิดแล้วก็อยู่ที่นี่มานะคะ ตลอดเลยไม่เคยย้ายจังหวัดไม่เคยข้ามไปอยู่ที่ไหนนะคะใบ้ให้นะคะว่าเราอยู่ใกล้ๆเขาใหญ่นะคะ ก็ไปดูเอาเองนะว่าอำเภอไหนอยู่ใกล้เขาใหญ่มากที่สุดมีทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ <laughs> ข้อที่ 2ทำไมถึงมาทำ YouTube นะคะทำ YouTube เพราะอะไร ก็อย่างที่เคยบอกไปเนาะว่าจุดเริ่มต้นของเราก็คือเราอะใช้รอยต่อช่วงมัธยมกับมหาลัยนะคะ ช่วงนั้นที่แบบปิดเทอมกำลังจะเข้ามหาลัยอย่างเงี้ยมันจะมีเวลาว่างเยอะใช่ไหมเราก็แบบเวลาว่างตอนนั้นอะมาทำ YouTube นะคะเพราะเราคิดว่าเราอยากจะทำอะไรแบบระหว่างเรียนอะที่มันสามารถเรียนไปด้วยได้ แล้วก็ทำไปด้วยได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็วินาทีนั้นนะคะ YouTube ก็คือผุดเข้ามาในหัวเลยค่ะทุกคนก็เลยเริ่มต้นทำมาบวกกับเรามีความคิดที่ว่าถ้าเกิดเราเรียนจบไปแล้วนะคะ เราไม่มีงานทำเราตกงานขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยเราก็ยังมีแบบช่อง YouTube นะคะที่เราสร้างเอาไว้เราก็อาจจะแบบเอา YouTube เป็นงานหลักของเราได้ประมาณนี้นะคะ ข้อที่ 3 สังคมในธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ คำตอบก็คือจะบอกว่าค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะ ทุกคนมีทุกสังคมมี มีแบบคนทุกๆรูปแบบเลยอ่ะ อันนี้ก็ต้องแบบเลือกคบคนให้ดีนะคะ ยกตัวอย่างนะคะแบบสังคมหรือว่าคนที่ปอนเคยเจอเนาะแบบก็จะเป็นแบบสังคมที่แบบลูกคุณหนูนะคะ ใช้ของแบรนด์เนมอะไรเงี้ยก็มีสังคมที่แบบนักกีฬานะคะแบบค่อนข้าง healthy อะไรอย่างเงี้ยแบบเลิกเรียนเขาก็จะพากันไปออกกำลังกายอะไรอย่างงี้นะคะ ก็มีแล้วก็สังคมที่แบบกินเหล้าสูบบุหรี่นะคะปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็มีทุกคนก็คือมีทุกรูปแบบเลยนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกคบคนแบบไหน ก็สังคมอ่ะมันจะหล่อหลอมให้เราอ่ะเป็นแบบนั้นนะ ถ้าเกิดเราอ่ะอยากเป็นคนแบบไหนก็ให้เราอ่ะเอาตัวเข้าไปอยู่กับคนแบบนั้น หรือว่าสังคมแบบนั้น ก็เลือกคบเพื่อนให้ดีนะคะ ข้อที่4ปอนอยากทำอาชีพอะไร แล้วก็มีความฝันอยากจะทำงานอะไร เอาจริงไหมคือเราไม่อยากทำงานอะไรเลย เราอยากอยู่เฉยๆแล้วก็มีเงินเข้ามา แต่มันไม่ได้ไงทุกคนมนุษย์คนเรานะคะ ทุกคนต้องทำงานนะคะ เพื่อแลกกับเงินใช่ไหมเพราะฉะนั้นอ่ะเราอยากจะทำอาชีพอิสระนะคะ เราอยากทำอาชีพที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันสบายใจอ่ะเราทำเราก็ได้ เราไม่ทำเราก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยทุกๆอย่างอ่ะมันจะขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ เราไม่อยากเอาความหวังหรือว่าโอกาสอะไรอย่างเงี้ยไปขึ้นอยู่กับคนอื่น เราอยากจะแบบทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเราเองอะไรประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำงานอิสระ เราจะทำงานอะไร ก็คือปอนอะอยากทำงานตรงสายที่เราเรียนมา คือปอนอะทำเรียนการจัดการกีฬาใช่ไหมปอนก็อยากทำงานเกี่ยวกับในวงการกีฬานะคะ เป็นผู้สื่อข่าวกีฬา เป็นนักข่าวการกีฬานะคะ เป็นผู้จัดการแข่งขันกีฬาต่างๆนะคะ แล้วก็กีฬาที่ปอนชื่นชอบมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใครติดตามใน IG ปอนนะ ก็จะรู้ว่าปอนชอบกีฬา e-sport มากๆเลยนะคะ ROV e-sport ก็คือเราดูการแข่งขันทุกซีซั่นเลยทุกคน แล้วก็ทีมโปรดของเราก็คือทีม Talon e-sport นั่นเองค่ะผมถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็อยากทำงานกับทีม Talon นะคะ หรือว่าทำงานกับ Garena นะคะ ROV อะไรประมาณนี้
นี่เค้กที่เราสั่งมาพอดีเลยนะคะทุกคน เราสั่งเป็นเค้กส้มนะคะ ก็เขาทำมาสดๆใหม่ๆเลย หลังร้านบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ก็นั่งชมวิวลำธารไปเนาะ คือแบบบรรยากาศดีมาก
ข้อที่ 5 มีวีรกรรมอะไรที่แบบน่าอายหรือว่าขายหน้าไหม จะบอกว่ามีค่ะ แล้วก็มีเยอะด้วยทุกคน แต่ว่าเราจะมาเล่าให้ฟังแค่ 2 อย่างนะคะทุกคน อย่างที่ 1 ก็คือเราเคยไปทักคนผิดนะคะ ทุกคนในงานวันกีฬาสี ก็คือแบบเพื่อนแข่งปิงปองอยู่ใช่ไหมเราคิดว่าแต่คนนั้นเป็นเพื่อนของเรา เราก็เลยแบบไปทักแบบสะกิดไหล่แบบโหแรงเลยนะแบบเฮ้ยเฮ้ยมึงมึงมึงแข่งอันนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย คือแบบสุดท้ายเขาหันมานะคะก็คือไม่ใช่เพื่อนของเรานะคะ ตอนนั้นก็คือแบบหน้าแตกไปเลยจ้า แล้วรู้ไหมว่าเราแก้อายยังไง เราแก้เขินด้วยการชวนเขาคุยเลยค่ะ ทั้งๆที่แบบไม่รู้จักกันนะ ก็แบบชวนคุยไปเลยว่าเฮ้ยแข่งเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย เหนื่อยไหม แข่งตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปเจอกับใครบ้างก็คือชวนคุยทั้งๆที่ไม่รู้จักกันเลยทุกคน คือแบบโอ้โห
แล้วก็วีรกรรมล่าสุดนะคะทุกคนตอนปีหนึ่งอ่ะเราอยู่หอในใช่ไหมหอในมทเราก็แบบเดินถือตะกร้าผ้านะคะ จะลงไปซักผ้าที่เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญแล้วเราอ่ะทำกางเกงในตกทุกคนแล้วก็มีคนเดินมาพอดีเลย แล้วเขาก็แบบบอกเราว่าน้องคะน้องคะกางเกงในตกค่ะ เราโคตรอายเลยอะทุกคนแล้วเราก็เดินไปเก็บกางเกงในอะโอ้โหคือแบบ
เอาจริงก็แบบพอนึกย้อนกลับไปก็คือขำเหมือนกันนะไม่รู้ว่าตอนนี้นะคะคนนั้นเขาจะจำเราได้อยู่หรือเปล่าข้อที่6เคยมีประสบการณ์เสี่ยงตายไหมคำตอบก็คือมีค่ะทุกคนเป็นประสบการณ์ที่เราไม่เคยลืมเลยนะเป็นการเสี่ยงตายครั้งเดียวในชีวิตที่เรารู้สึกว่านึกย้อนกลับไปก็คือแบบไม่เคยลืมเลยจริงๆก็คือตอนเด็กๆนะคะประมาณม.ต้นอย่างเงี้ยหลังจากเลิกเรียนใช่ไหมเราก็ไปเล่นน้ำกับเพื่อนๆนะคะไปกันประมาณ5คนเนาะแล้วทีเนี้ยมันเหมือนกระแสน้ำอ่ะมันแรงแล้วทีเนี้ยเราก็แบบพัดเรากับเพื่อนอีกคนนึงก็คือมีเรากับเพื่อนอีกคนนึง2คนนะคะถูกน้ำพัดไปอ่ะทุกคนแบบพัดไปตรงที่ลึกๆอ่ะแล้วซึ่งตอนนั้นอ่ะคือขาเราก็ไม่ถึงพื้นแล้วคือตอนนั้นอ่ะจะจมน้ำอยู่แล้วทุกคนแล้วเพื่อนอีกคนนึงก็คือจะจมแล้วแบบเกาะเราอ่ะเกาะแบบตะเกียกตะกายนะคะเราก็แบบจะจมไปด้วยอย่างเงี้ยแต่ว่าโชคดีมากเลยทุกคนก็คือมีมือเพื่อนอีก3คนนะคะที่แบบยื่นเข้ามาช่วยเราแล้วก็มาดึงพวกเราไว้ถ้าเกิดตอนนั้นอะไม่มีมือเพื่อนทั้ง3คนนะคะเข้ามาช่วยเราก็คือเราคงไม่ได้มาแบบนั่งพูดอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือแบบรู้สึกเป็นหนี้ชีวิตเพื่อนมากแล้วก็รักเพื่อนมากเลย ก็ถ้าเกิดใครที่แบบไปเล่นน้ำอะไรอย่างงี้เนาะแบบลำพังอะไรเงี้ยไม่มีผู้ใหญ่ไปด้วยก็ต้องระวังนะอันนี้ก็แบบเตือนไว้ก่อนเลยนะเพราะว่าแบบมันก็เป็นประสบการณ์ที่แบบน่ากลัวมากเลยจริงๆ
เราได้ของกินครบแล้วนะคะก็คือเราสั่งชาเย็นนะคะแล้วก็นมสดคาราเมลนะคะมานั่งกินกับเค้กส้ม
ข้อที่7เป็นอะไรกับตากล้องก็อันนี้ทุกคนน่าจะหมายถึงแซมเนาะเพราะว่าแซมอ่ะเป็นคนที่แบบมาถ่ายให้เราบ่อยสุดๆแล้วนะคะแล้วก็ทุกคนเห็นแซมอยู่ในช่องของเราเยอะที่สุดแล้วเนาะก็คำตอบก็คือเป็นแฟนค่ะทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นพี่น้องกันใช่ไหมก็คือเราเป็นแฟนกันแต่ว่าเราคบกันเหมือนเพื่อนนะจนแบบเวลาไปไหนมาไหนทุกคนก็จะคิดว่าเราเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นพี่น้องกันอะไรประมาณนี้เพราะว่าเราแบบคบกันแบบเพื่อนสนิทอะไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานๆอะไรเหมือนคนอื่นใช่ไหมเราจะแบบไปไหนมาไหนเราก็แบบแกแกแกจะเอานู้นไหมจะเอานี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเหมือนคบกันเหมือนเพื่อนเลยทุกคนตอนนี้นะคะก็คบกันจะ3ปีแล้วเนาะก็แบบสิ้นปีนี้ก็น่าจะ3ปีแล้ว ข้อที่8นะคะ พี่ปอนอายุเท่าไหร่นะคะตอนนี้นะคะก็จะ21แล้วค่ะวันที่8ธันวาคมนี้นะคะก็จะ21เต็มแล้วต่อไปนะคะ JS มาจากอะไรก็คือ JS อ่ะก็คือเป็นชื่อเป็นตัวย่อของชื่อกับนามสกุลภาษาอังกฤษของเราเองนะคะก็แบบไม่มีอะไรมากนะคะคิดอะไรไม่ออกก็คือ PangPon JS เลยจ้าเพราะว่าถ้าเกิดตั้งชื่อคำว่าปังปอนจิตติมาสุขเสมอมันก็จะแบบยาวไปใช่ไหม และจะบอกว่าเค้กส้มที่นี่อร่อยมากเลยนะคะทุกคนใครมาที่นี่ก็อย่าลืมกินเค้กส้มนะคืออร่อยมากแล้วชอบมาก ข้อที่10พี่ปอนสายตาสั้นเท่าไหร่ ก็เราวัดเมื่อ2ปีที่แล้วนะคะเราว่าจะไปตัดแว่นแล้วก็ไปวัดสายตาใหม่อยู่นะ2ปีที่แล้วอะเราวัดได้ข้างขวานะคะ150แล้วก็ข้างซ้าย250แล้วก็มีเอียงด้วยนะเล็กน้อยแต่ปอนจำไม่ได้แล้วว่าเอียงเท่าไหร่แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราน่าจะสั้นลงแล้วนะคะเพราะแบบเริ่มแบบมองไม่ค่อยเห็นอะไรแล้ว ต้องบอกก่อนนะว่าเราไม่ใช่คนที่สายตาสั้นมาตั้งแต่เกิดนะคะ ก็คือตอนเด็กๆอะช่วงประถมมัธยมอะเราก็เป็นคนสายตาดีเป็นคนสายตาปกติเหมือนทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าด้วยความที่เราอะชอบแบบนอนเล่นมือถือทุกคนนอนเล่นมือถือแบบจ้องแสงอะแบบในที่มืดๆอะไรก็คือแบบทั้งบ้านนะคะ ก็คือปิดไฟหมดเหลือแต่เราอะนอนเล่นมือถือนะคะ นั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เราสายตาสั้นมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าย้อนเวลากลับไปเราก็จะแบบไม่ทำพฤติกรรมแบบนั้นอีก นั่นแหละค่ะทุกคนก็ถ้าเกิดใครที่แบบชอบเล่นมือถือชอบแบบจ้องจอนานๆนะคะ ในที่มืดๆหรือแบบในที่ที่แสงน้อยอย่างเงี้ยระวังตัวไว้เหอะระวังจะสายตาสั้นเหมือนปอนนะ ข้อที่ 11 ปอนเคยมีประสบการณ์เจอผีไหม <laughs> ทุกคนคิดย้อนกลับไปก็คือแบบรู้สึกยังขนลุกไม่หาย คือเราก็ไม่แน่ใจนะว่าสิ่งที่เราเจอตอนนั้นอะมันใช่ผีหรือเปล่า ก็คือเราอะเคยมีบ้านเก่านะคะ อยู่ใกล้ๆเขาใหญ่เนาะแล้วตอนนั้นอะเหมือนแบบเราอะมันจะมีโทรทัศน์ใช่ไหมแล้วมันก็มีโทรศัพท์ ก็คือเราอะชอบถ่ายรูปโทรทัศน์นะคะ ถ่ายวิดีโอในโทรทัศน์เอาไว้ดูย้อนหลังอะทุกคน เพราะว่าสมัยนั้นอะคือมันแบบมันก็แบบไม่ค่อยมีอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมเราก็อาศัยการถ่ายวิดีโอจากโทรทัศน์นะคะ เอาเก็บไว้ดูแล้ววันนั้นอะเราแบบเหมือนถ่ายวิดีโอกับโทรทัศน์นะคะใช้โทรศัพท์เนี่ยแหละถ่ายกับโทรทัศน์แล้วสักพักนึงอะแรกๆมันก็จะแบบถ่ายปกตินะแต่หลังๆอะนั่นแหละมันเหมือนมีเงาอะไรไม่รู้อะแบบมันลอยผ่านไปอะทุกคนแบบมันลอยแบบบังโทรทัศน์แบบมิดเลยนะทุกคนแล้วแบบมันเหมือนแบบค่อยๆผ่านไปอะจนป่านนี้นะคะเราก็ยังแบบไม่รู้เลยว่าเงานั้นมันคืออะไรแล้วพอเรามองออกมานอกจอโทรศัพท์นะคะก็คือแบบมันไม่มีอะไรอะทุกคนคือแบบเรามองออกมานอกจอมันไม่มีอะไรจริงๆทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดมองในโทรศัพท์ก็คือมันมีแล้วก็ไม่รู้มันเป็นแบบการหักเหของแสงหรือแบบอะไรเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์หรือเปล่านะคะทุกคนแต่ว่าตอนนั้นอะรู้สึกว่ากลัวมากเลยอะเอาจริงทุกคนมันเป็นเงาดำๆอะมันแบบมันค่อยๆเลื่อนผ่านไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดแต่ทุกคน ยังกลัวไม่หายเลยขนลุก ข้อที่ 12 คิดว่าการเรียนมัธยมกับมหาลัยเนี่ยแตกต่างกันไหมจะบอกว่าค่อนข้างแตกต่างเลยนะทุกคนแตกต่างเยอะมาก เราได้ list เอาไว้ให้อยู่นะ เอาแบบคร่าวๆเลยเนาะก็ตอนมัธยมอ่ะเราจะต้องตื่นเช้าใช่ไหมตื่นเช้าไปเรียนอะไรอย่างนี้นะคะก็คือตอนมัธยมอ่ะเราตื่นตั้งแต่ตี 5เลยนะแล้วเราก็ไปโรงเรียนตอน7 โมงเช้าอ่ะทุกคนคือมันเช้ามากแต่พอเรามาอยู่มหาลัยนะคะเรียน9 โมงเราตื่นไปเรียน9 โมงแทบไม่ทันนะทุกคนตั้งแต่มาอยู่มหาลัยก็คือตื่นเช้าไม่ได้อีกเลย แล้วก็เรื่องของแบบกฎระเบียบอะไรเงี้ยมัธยมเขาก็จะมีกฎระเบียบค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างแน่นเลยเนาะแต่ว่ามหาลัยก็แบบจะค่อนข้างชิลนะอย่างมท.อ่ะแต่งตัวอะไรไปเรียนก็ได้นะคะแบบทำเล็บทำสีผมหรือว่ามัดผมทรงอะไรก็ได้ไปเรียนแล้วก็มัธยมใช่ไหมคือเขาจะบังคับให้เราทำกิจกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมไหว้ครูกิจกรรมคณะสีกิจกรรมวันภาษาไทยวันสุนทรภู่อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบบังคับให้เราเข้าร่วมกิจกรรมแต่ว่าที่มหาลัยอ่ะเขาจะแบบไม่ค่อยบังคับให้เราทำกิจกรรมนะคะก็คือเราอยากจะทำอะไรก็ได้เราอยากจะทำอะไรเราก็ทำเราไม่อยากทำอะไรเราก็ไม่ต้องทำนะคะส่วนมากแบบเขาแบบไม่ค่อยบังคับนะแล้วก็ส่วนการเรียนนะคะการเรียนมัธยมอ่ะจะเรียนเยอะใช่ไหมแบบวันหนึ่งอย่างเงี้ย 7-8 วิชาก็คือแบบเรียนเยอะนะคะเรียนหลายวิชาแต่ว่ามหาลัยอย่างเงี้ยจะเรียนวันละประมาณ 2-3 วิชาแต่ว่าเรียนนานเรียนไม่เยอะแต่ว่าเรียนนานนะก็คือคาบละประมาณ3ชั่วโมง ส่วนเรื่องภาระงานนะคะการทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าหนักพอๆกัน <laughs> ทุกคนไม่ว่าจะมัธยมหรือมหาลัยอาจารย์สั่งงานเยอะเหมือนกันเลย <gasps> โอเคเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันเลยนะคะก็คือเราชอบตอนมัธยมก็เราชอบตรงที่ว่าแบบมันฝึกระเบียบวินัยของตัวเองอะมันฝึกให้เราตื่นเช้าฝึกให้เราแบบเป็นคนมีระเบียบมีวินัยอะไรอย่างเงี้ยส่วนมหาลัยนะคะอันนี้ก็คือจะค่อนข้างชิลเนาะมหาลัยก็จะแบบค่อนข้างให้อิสระกับเราอาจารย์ก็จะมาแบบไม่ได้บังคับหรือว่าอะไรมากนะคะคืออาจารย์เขาจะแบบไม่มาจู้จี้จุกจิกอะไรเราเลยนะคะเราจะต้องแบบรับผิดชอบตัวเองเนาะก็แบบมันก็แบบดีกันคนละแบบเนาะ ข้อที่13ก็คำถามนี้นะคะทำ YouTube ได้เงินเดือนละกี่บาท มีใครอยากรู้กันไหมก็ตอนนี้นะคะเราตอบได้แค่ว่าหลักพันนะคะก็คลิปเนี้ยเราจะตอบแค่ว่าเราได้หลักพันก่อนนะเดี๋ยวเราอาจจะไปเฉลยละเอียดอีกทีนึงเนี่ยก็คืออีกคลิปหนึ่งนะคะก็จะเป็นคลิปที่เราจะมาเปิดรายได้10,000 ซับนะคะก็รอติดตามชมกันนะคลิปนั้นน่ะเราจะเปิดหลังบ้าน YouTube ให้ดูเลยนะว่าในแต่ละเดือนน่ะเราได้เงินกี่บาทแล้วก็เงินที่เราได้อะมันมาจากอะไรบ้างนะคะก็คือคลิปนั้นละเอียดสุดๆเลยทุกคนรอติดตามชมเลยนะคลิปนี้เราก็อาจจะตอบได้แค่ว่าได้หลักพันนะคะ ข้อที่14ธรรมศาสตร์เนี่ยมีกฎอะไรมากไหมย้อมผมทำเล็บไปเรียนได้หรือเปล่า จะบอกว่าก็มีกฎคล้ายๆกับมหาลัยอื่นนะคะทุกคนกฎทั่วๆไปเนาะแต่ว่ามหาลัยอะค่อนข้างแบบให้สิทธิเสรีภาพอะไรอย่างเงี้ยเราเต็มที่เนาะเราสามารถทำสีผมนะคะทำเล็บแต่งตัวยังไงไปเรียนก็ได้เนาะก็ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์ผู้สอนด้วยนะ ข้อที่15อันนี้ก็จะเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะเดือนนึงเนี่ยปอนใช้เงินกี่บาทแล้วเราเสียเงินไปกับอะไรบ้างคำตอบก็คือเราใช้เงินไม่ต่ำกว่าเดือนละ 4,000 ค่ะทุกคน 4,000 นี่คือเฉพาะค่ากินค่าเดินทางแล้วก็ค่าเบ็ดเตล็ดนะยังไม่รวมค่าที่พักนะคะค่าหอค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าสกินแคร์เครื่องสำอางของตัวปอนเองอันนี้ก็คือยังไม่รวมถ้าเกิดรวมทุกอย่างแล้วนะคะก็น่าจะเกือบหมื่นหรือไม่ก็บางเดือนก็หมื่นกว่า ก็เดี๋ยวปอนอาจจะมีแผนทำคลิปเนาะแบบค่าใช้จ่ายในระหว่างที่เรียนมหาลัยเนาะว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะแล้วเดือนเดือนนึงเนี่ยปอนแบบหมดเงินไปเท่าไหร่แล้วก็หมดเงินไปกับค่าใช้จ่ายอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปนั้นนะปอนก็จะมาแจกแจงรายละเอียดแบบละเอียดเลยนะก็รอติดตามชมกันนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับ Q&A ก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่มีส่วนช่วยนะคะทำให้ปอนเนี่ยมาจนถึงจุดๆนี้นะคะก็อยู่กันไปนะคะแบบ 50,000 ซับ 100,000 ซับ 1 ล้านซับนะคะอยู่กันไปนานๆเลยนะคะทุกคนก็ขอบคุณจากใจจริงๆเลยเนาะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะปอนก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของปอนด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบาย